ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เฟอร์กิล ฟานไดค์กองหลังกัปตันทีมลิเวอร์พูลได้ออกมาแสดงความเชื่อมั่นในตัวโมฮัมเหม็ด ซาลาห์อีกครั้ง พร้อมยืนยันว่าปีกรายนี้ยังเป็นผู้เล่นที่ยิ่งใหญ่และเป็นผู้นำของทีม เขาเป็นผู้เล่นที่มหัศจรรย์และเราต้องจำไว้ว่ามีเหตุผลว่าทำไมเขาถึงประสบความสำเร็จอย่างสูงกับสโมสร และเราต้องให้ความเคารพในเรื่องนั้น ฟานไดค์กล่าว ผมต้องการเขาอยู่เคียงข้างในฐานะหนึ่งในผู้นำของทีม ผมไม่กังวลอะไรเลย เขาผิดหวังแต่นั่นเป็นเรื่องปกติอย่างยิ่ง เพราะถ้าคุณไม่ผิดหวังเมื่อไม่ได้ลงเล่นสองเกมติดต่อกัน นั่นก็เป็นปัญหาเหมือนกัน แต่ตอนนี้มันเป็นเรื่องของเกมต่อไปแล้ว มันเป็นเช่นนั้นเสมอที่ไม่มีใครแตะต้องได้ ไม่ใช่ว่าคุณจะมีเครดิตที่ไม่จำกัด ทุกคนต้องแสดงผลงาน โมทำแบบนั้นมาตลอดแต่ผู้จัดการทีมได้ตัดสินใจในสองเกมที่ผ่านมา เราทุกคนต้องการสิ่งดีที่สุดสำหรับสโมสร ผมค่อนข้างมั่นใจว่าโมจะยังคงเป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่ง ในสิ่งที่เราพยายามจะทำให้สำเร็จ เพราะเขาเป็นผู้นำที่น่าทึ่งและเขาแสดงให้เห็นอย่างสม่ำเสมอมาตลอด เราทุกคนกำลังพยายามที่จะหาความคงเส้นคงวา และเขาต้องการให้เราอยู่ในฟอร์มดีที่สุด และเราก็ต้องการเขาด้วย นั่นคือสิ่งที่เราทุกคนพยายามจะหาให้เจอ เดอะเทเลกราฟรายงานว่าเฟอร์กิล ฟานไดค์กำลังตกเป็นเป้าสายตาของแฟนบอลลิเวอร์พูลส่วนใหญ่ในขณะนี้ กองหลังชาวดัตช์วัย สามสิบสี่ ปีจ่ายบอลเฉียงจนนำไปสู่ประตูที่เสียไป และฟอร์มการเล่นในช่วงหลังของเขาก็ยังต่ำกว่ามาตรฐาน พาดหัวข่าวของ บี บี ซี Sport ระบุว่าฟานไดค์ต่อสู้กับความตกต่ำภายใต้เงาแห่งความยิ่งใหญ่ของเขาในเวลานี้ในเกมกับซันเดอร์แลนด์ความสนใจหลักๆหลังจบเกมนั้นไปอยู่ที่กัปตันทีมอย่างฟานไดค์ซึ่งเป็นกำลังหลักของลิเวอร์พูลมาหลายปี แต่ตอนนี้ระดับการเล่นของเขากำลังลดลงอย่างเห็นได้ชัดและลดลงไปอย่างมากอีกด้วยณตอนนี้แนวรับของลิเวอร์พูลดูไม่มั่นคงนับตั้งแต่ผู้จัดการทีมอาร์เนอร์และฝ่ายบริหารของสโมสรดำเนินการปรับโครงสร้างทีมโดยงบประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาซึ่งจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่เห็นผลใดๆเลย ขณะเดียวกันฟานไดค์ดูเหมือนจะสูญเสียออร่าที่เขามีตั้งแต่ย้ายมาในปี สองพันสิบแปด ไปแล้ว และความผิดพลาดที่เกิดขึ้นจากทีมบริหารที่นำโดยริชาร์ดฮิวผู้อำนวยการกีฬาของสโมสรก็คือการพลาดคว้าตัวมาร์คเกฮีจากคริสตัลพาเลซมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา และยิ่งผิดพลาดมากขึ้นเมื่อเขาไม่มีแผนสำรองในการคว้าตัวกองหลังเป้าหมายอื่นเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งในแนวรับนี้ เสริมจนเยอะลิเวอร์พูลเละสล็อตสร้างผลงานสุดเซอร์ไพรส์พาทีมดังแห่งเมอร์ซี่ไซด์คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ตั้งแต่ซีซั่นแรกหลังย้ายมารับงานแทนเจอร์เก้นคล็อปกระทั่งได้รับการสนับสนุนจากบอร์ดของถิ่นแอนฟิลด์ให้ใช้เงินซื้อนักเตะใหม่มาร่วมทีมเป็นว่าเล่นจากการช้อปปิ้งด้วยเม็ดเงินรวม สี่ร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์ของหงส์แดงส่งผลให้เป็นที่คาดกันว่าสล็อตจะพาทีมประสบความสำเร็จในรายการอื่นๆด้วยรวมถึงการป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกซึ่งไม่น่าจะยากเย็นเกินไปหลังจากเขาได้นักเตะใหม่ฝีเท้าดีมาร่วมสังกัดมากมายทั้งมิลอส เคอร์เคซ อเล็กซานเดอร์ อิซัค ฟลอเรียน เวียร์ตซ์ และอูโก เอกิติเก อย่างไรก็ดีสถานการณ์ของลิเวอร์พูลกลับไม่เป็นอย่างที่บรรดากูรูคาดหมาย เนื่องจากซีซั่นนี้สล็อตคุมทีมได้อย่างย่ำแย่โดยเกมล่าสุดเมื่อวันพุธที่ผ่านมาเรดแมชชีนเกือบแพ้คารังต่อซันเดอร์แลนด์และแบ่งแต้มจากทีมน้องใหม่ได้แบบเจียนอยู่เจียนไปจากผลเสมอหนึ่งต่อหนึ่งหลังจบเกมพรีเมียร์ลีกที่สนามแอนฟิลด์สเตอร์ริดจ์ลงความเห็นว่าสล็อตเปลี่ยนทีมมากไปหลังจากซีซั่นก่อนเขาใช้มรดกของคล็อปคว้าแชมป์ได้เนื่องจากการมีนักเตะใหม่หลายรายย้ายมาร่วมทีมทำให้เขายังควานหาขุนพลสิบเอ็ดคนแรกที่แท้จริงของสโมสรไม่ได้ มันต้องใช้เวลาอีกสักพักผมไม่คิดว่าจะมีมนต์วิเศษในตอนนี้ผมคิดว่าตอนนี้ผู้จัดการทีมยังไม่รู้นักเตะสิบเอ็ดตัวจริงของเขาเลยอดีตกองหน้าหงส์แดงเอ่ยกับสกายสปอร์ตนักเตะหลายรายพยายามเรียกความฟิตกลับมาเวียสพยายามเรียกฟอร์มกลับคืนมาอีซักยังไม่ฟิตถึงระดับเราได้เห็นโจโกเมสกลับมาเล่นเป็นแบ็คขวาหลังจากเขาไม่ได้เป็นตัวจริงมาระยะหนึ่ง วันนี้น่าจะเป็นครั้งแรกที่ผมสังเกตว่าผู้จัดการทีมเปลี่ยนสิ่งที่เขาทำผมคิดว่าเขาตัดสินใจถึงโครงสร้างว่านักเตะควรได้เล่นตรงไหนและอย่างที่เห็นมันชัดเจนว่าผลลัพธ์ไม่บังเกิดในตอนนี้สำหรับนัดต่อไปลิเวอร์พูลจะออกไปเยือนลีดในวันเสาร์นี้โดยเกมเมื่อวันพุธยูงทองโชว์ความเฉียบขาดเปิดบ้านสยบเชลซีได้อย่างน่าทึ่ง สามต่อหนึ่ง เรดแนปฟันธงเจมี่เรดแนปอดีตกองกลางลิเวอร์พูลแสดงมุมมองด้วยเชื่อว่ามีความเป็นไปได้ที่โมซาลาห์จะย้ายออกจากแอนฟิลด์ในช่วงเปิดตลาดหน้าหนาวแม้เจ้าตัวจะได้รับการต่อสัญญาใหม่กับหงส์แดงออกไปอีกสองปี ซาลาห์ซึ่งคว้าตำแหน่งดาวซันโวสูงสุดของพรีเมียร์ลีกซีซั่นก่อนจากผลงาน ยี่สิบเก้า ประตูเรียกร้องสัญญาใหม่ สอง ปีจากหงส์แดงเป็นผลสำเร็จแต่ซีซั่นนี้บังโมมีผลงานตกลงไปอย่างเห็นได้ชัดโดยเขาทำประตูได้แค่ ห้า ลูกเท่านั้นจากทุกรายการนอกจากผลงานส่วนตัวของซาลาห์จะย่ำแย่แล้วลิเวอร์พูลแชมป์พรีเมียร์ลีกประสบกับซีซั่นที่น่าผิดหวังเช่นกันจนทำให้เป็นที่เชื่อกันว่าทีมของอาร์เนอร์สล็อตหมดโอกาสป้องกันแชมป์อย่างแน่นอนแล้วต่อกรณีของซาลาห์ซึ่งถูกดรอปเป็นตัวสำรองในเกมลีกสองนัดที่ผ่านมาเรดแนปมองว่าดาวยิงทีมชาติอียิปต์อาจย้ายทีมในเดือนมกราคมนี้เลยก็เป็นได้เนื่องจากความสัมพันธ์ของเขากับสโมสรถึงจุดแตกหักแล้วพร้อมกันนี้อดีตกองกลางค่ายแอนฟิลด์ระบุอีกว่าเขาจะประหลาดใจมากหากดาวดังวัย สามสิบสาม ปีรับใช้สโมสรต่อจนครบสัญญา สอง ปีเขาเป็นนักเตะผู้ยิ่งใหญ่ของทั้งพรีเมียร์ลีกและลิเวอร์พูลด้วยเหตุนี้ผมจึงไม่คิดว่ามันจะจบลงด้วยดีมันเป็นสถานการณ์ที่ยากลำบากในตอนนี้เพราะผู้จัดการทีมเรดแนประบุกับสกายสปอร์ตเขาไม่ต้องการนั่งข้างสนามเขาไม่ได้เซ็นสัญญาเพื่อเป็นตัวสำรองเขาต้องการเล่นทุกสัปดาห์ ผมจะทึ่งมากหากเขาอยู่กับทีมจนครบสัญญาสองปีผมไม่คิดว่าสถานการณ์ในตอนนี้จะช่วยอะไรไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์ผมในวงการฟุตบอลไม่ว่าจะเป็นเดือนมกราคมนี้หรืออาจเป็นช่วงซัมเมอร์ หากสโมสรที่ดีติดต่อมาเขาจะตัดสินใจหากเขาคิดว่าผมไม่ได้เป็นตัวจริงของคุณผมจะย้ายผมยังรู้สึกว่าเขาต้องการเล่นในยุโรปต่อสิ่งแรกที่เราพูดกันคือเขาจะย้ายไปที่ซาอุดิหรือเขาอยากย้ายไปที่ ยู เอส แต่สำหรับผมแน่นอนว่าความสัมพันธ์ถึงจุดแตกหักแล้วเขารู้สึกผิดหวังหากทีมชนะโดยที่ไม่มีเขาผมเห็นสถิติบอกว่าพวกเขาดีกว่าตอนที่เขาไม่ได้เล่น เฟอร์กิล ฟานไดค์กองหลังกัปตันทีมลิเวอร์พูลแสดงความชื่นชมต่อฟลอเรียน เวียร์ตซ์ตัวรุกเพื่อนร่วมทีมว่ามีศักยภาพระดับโลกแต่เตือนให้ระวังแรงกดดันภายนอก เวียร์ตซ์ย้ายจากเลเวอร์เซนมาร่วมทีมลิเวอร์พูลด้วยค่าตัวถึง หนึ่งร้อยสิบหก ล้านปอนด์ในซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่จนถึงตอนนี้ยังไม่สามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างที่แฟนบอลคาดหวังและยังไม่สามารถยิงประตูได้เลย ในเกมล่าสุดที่ลิเวอร์พูลไล่ตีเสมอซันเดอร์แลนด์หนึ่งต่อหนึ่งเวียร์ตซ์มีส่วนกับประตูตีเสมอของทีมที่ซัดฉลับคู่แข่งแต่พรีเมียร์ลีกยืนยันว่าเป็นการทำเข้าประตูตัวเองดาวเตะทีมชาติเยอรมันจึงต้องรอประตูแรกในสีเสื้อหงส์แดงต่อไป ฟานไดค์กล่าวถึงดาวเตะรายใหม่ว่ามีเหตุผลที่ดีมากที่ทำให้สโมสรอย่างพวกเราซื้อเขาเข้ามาเขาเป็นผู้เล่นที่โดดเด่นและอยู่ในระดับโลกในสายตาของผมเขาสามารถพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นไปอีกแต่ก็ต้องใช้เวลาสักหน่อยสำหรับเขาแล้วเขาต้องรักษาความสุขุมเอาไว้อย่าดีใจจนเกินไปอย่าท้อแท้จนเกินไปอย่าถูกโลกภายนอกดึงเข้าไปเมื่อมีเรื่องดีหรือเรื่องแย่มากๆและอย่าไปสนใจกับเกมตัวเลขหรือสถิติ เลวิส สตีลจากเมลสปอร์ตยืนยันลิเวอร์พูลกำลังเร่งปิดดีลในการเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับอิบราฮิมาโกนาเต้ให้ได้ในเร็วๆนี้ลิเวอร์พูลยังคงมุ่งมั่นที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางอิบราฮิมาโกนาเต้โดยขณะนี้เรอัลมาดริดที่มีความสนใจอย่างมากก่อนหน้านี้ได้ทำการลดความสนใจในตัวเซนเตอร์แบ็กทีมชาติฝรั่งเศสรายนี้ลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วผู้บริหารของสโมสรลิเวอร์พูลกำลังเจรจาอย่างจริงจังกับเอเย่นของนักเตะเพื่อพยายามแก้ไขอนาคตของโกนาเต้และจะดำเนินการดังกล่าวหากสามารถบรรลุข้อตกลงได้ในที่สุด ความทรหดอดทนบวกกับความพยายามมุ่งมั่นไม่ถอดใจที่ไม่มีที่สิ้นสุดของเฟเดริโก เคียซ่าและความตั้งใจที่จะไม่เสียประตูนั้นถือเป็นสิ่งที่สวยงามที่สุดสำหรับเกมในค่ำคืนนี้นี่คือสิ่งที่ดานิเอล สเตอร์ริดจ์อดีตกองหน้าลิเวอร์พูลพูดถึงความพยายามอย่างสุดชีวิตของเฟเดริโก เคียซ่าเพื่อช่วยอลิสัน เบเกอร์และทำการเคลียร์บอลออกจากเส้นปากประตูนั้นเป็นหนึ่งในโมเมนต์ที่ผู้เล่นในทีมลิเวอร์พูลควรเปิดมันดูซ้ำไปซ้ำมาเพื่อทำความเข้าใจกับความทุ่มเทที่สำคัญในการช่วยทีมไม่ให้แพ้ในเกมนี้ แอนฟิลด์อินเด็กซ์รายงานสถิติเฟเดริโก เคียซ่าปะทะซันเดอร์แลนด์สิบสอง นาทีในสนามส่งบอลสำเร็จสองต่อสองครั้งบล็อกสำคัญหนึ่งครั้งแย่งบอลกลับคืนมาได้สองครั้งเคลียร์ออกจากเส้นปากประตูตัวเองหนึ่งครั้งเคียซ่าลงมาในสนามนาทีที่ แปดสิบหก ของเกมแต่เขากลายเป็นหนึ่งในตัวแปรที่สำคัญของทีมลิเวอร์พูลอย่างมากโดยเฉพาะกับจังหวะเคลียร์บอลออกจากเส้นปากประตูในนาทีที่ เก้าสิบสาม ของเกมนี่คือการเซฟความพ่ายแพ้และเซฟเก้าอี้ของอาร์เนอร์อีกด้วยสิ่งที่หลายๆคนไม่เข้าใจก็คือในขณะที่เคียซ่าอยู่ในสนามเขาไม่ได้แค่ลงมาเพื่อเล่นฟุตบอลเท่านั้นแต่เขาพร้อมทุ่มเทสุดชีวิตเพื่อทีมและสร้างโมเมนตัมบวกกับสร้าง passion ในทีมด้วยแต่ก็ยังคงถูกมองข้ามและเป็นได้แค่ตัวสำรองที่ลงมาไม่กี่นาทีในสนามเท่านั้น เลวิสติลจากเมลสปอร์ตรายงานว่าคอนเนอร์แบรดลีย์หวังที่จะกลับมาจากอาการบาดเจ็บได้และเข้าร่วมทีมกับลิเวอร์พูลเพื่อเดินทางไปเยือนลีดยูไนเต็ดในวันอาทิตย์นี้ในขณะที่เจเรมี่ฟริมปงเองก็กลับมาฝึกซ้อมบนพื้นหญ้าได้ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วและมีเป้าหมายที่จะกลับมาในช่วงกลางเดือนธันวาคมเจเดนแดนส์กองหน้าวัย สิบเก้า ปีกลับมาลงสนามฝึกซ้อมภาคสนามกับลูกบอลได้แล้วและอาจกลับมาฟิตอีกครั้งในช่วงต้นปีใหม่นี้กองหน้าดาวรุ่งได้รับการผ่าตัดเล็กน้อยจากอาการบาดเจ็บและมีความหวังว่าจะไม่กลับไปเป็นซ้ำที่เดิมอีกครั้งส่วนวิลไรท์กองหน้าดาวรุ่งพุ่งแรงวัย สิบเจ็ด ปีนั้นก็กลับเข้าสู่โปรแกรมในภาคสนามกับลูกบอลได้แล้วเช่นกัน หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ